สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัว การ์ตูนจาก ไลน์เรนเจอร์ อีกนะครับ คือตัว ไอร่อน มูน นะครับ อันดับแรกเลยให้เราวาดวงกลม นะครับ เราจะวาดวงกลมกันบ่อยมาก ถ้าน้องๆว่างๆ น้องๆก็หัดวาดวงกลมกันนะครับ ต่อมาก็ส่วนลำตัวนะครับ ส่วนลำตัวเราก็จะล่างลงมาเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ วงที่หน้าอก แล้วก็ ขา แล้วก็ขา อีกข้างนะครับ วาดให้มันแบบ กลางขานิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นแขน โอ้ตัวเล็กไปนิดนะครับ หัวโต เดี๋ยวจะลดขนาดหัวนะครับ แล้วก็แขนอีกข้างหนึ่ง มันก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ มันก็ยืนอยู่บนสเก็ตบอร์ด มีลายตรง แขนตรงขา ลดขนาดหัวลงนิดนึง ลบออกเลยนะครับ วาดเป็นลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่าด้านล่างให้โค้งลงตามวงกลมเลย เป็นแบบนี้คล้ายๆถ้วย แล้วก็มีโค้งตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆหมวกกันน็อก แล้วก็มี มีตุ่มดำๆ <coughs> มีเป็น ตรงคางนะครับ เสร็จแล้วก็ เป็นแว่นตาดำ แล้วก็ปากยิ้ม ขี่สเก็ตบอร์ดนะครับ ด้านหน้าของสเก็ตบอร์ดจะเป็นรูปหัวกะโหลก มีตาสองข้าง ด้านหลังของสเก็ตบอร์ดเป็นไอพ่น นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย ขาเป็นขามาด้านนี้ดีกว่า เติมไอพ่นให้ด้วย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงหมึกกัน ลงหมึกก็ลงตามที่ร่างดินสอไปเลยนะครับ เป็นขาแล้วก็ขึ้นมาเป็นลำตัวนะครับ แล้วก็เป็นแขน ใส่ลวดลายลงไปเลย มันเป็นตัวละครที่ลวดลายไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับตัวบราวที่เป็นมังกรเมื่อวาน เป็นแว่นตาดำนะครับ จริงๆเป็นแว่นตาดำไหมก็ไม่รู้นะครับ รูปมันไม่ชัด แล้วก็ปากยิ้มนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตุ่มดำๆเป็นขีดขีด ต่อมามาวาดตรงสเก็ตบอร์ดกันนะครับ หัวกะโหลก มีตา ตรงไอพ่นนะครับ มีไอพ่นด้วย ไอรอนมูน อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวไอรอนมูน เอ้ย ลืม ลืมลายที่หมวกกันน็อกด้านบนนะครับ เป็นลายสีเหลือง นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไอรอนมูน สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ